สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast
ทีมวิจัยเนี่ยก่อตั้งมาแทบจะควบคู่ MQDC ตั้งแต่ต้น
โอ้
ควบคู่การทำประกัน 30 ปีตั้งแต่ต้นฉะนั้นทีมเหล่านี้อยู่ตลอด
ครับ อืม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 
แล้วก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้
ครับ
ผมในทีม RISC นะครับมีทีมหนึ่งเรียกว่า Standard Development
Standard มาตรฐานด้วย
คือต้องพัฒนาตลอดเวลา
มาตรฐานมันต้องขึ้นตลอดนะยกขึ้นตลอดเวลา
ใช่ใช่งั้นงานวิจัยถ้าดีลองทดลองใช้ RISC เกิดขึ้นเมื่อ 6 ปี 7 ปีที่แล้ว
7 ปีที่แล้วอืมครับ
ครับ ที่เอาเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็โฟกัสไปเลยว่า Air Quality Research นะ
อ่า
Material Research นะ
ครับ
Energy and Water อยู่ใน Material อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า
อืม
Resources
ครับ
Biodiversity นะ
บอกอืมใช่
Happiness Science นะทำไงให้คนรู้สึก
อ๋ออืม มีความสุขนะ
positive energy มีความสุข และสุดท้ายคือ resiliency
อืม
ทำยังไงให้เราจะอยู่ต่อในโลกที่กำลังเจอประสบปัญหาแบบนี้เยอะๆฉะนั้นมันถูกเกิดขึ้นเพราะต้องการจะขับเคลื่อนว่า
อ่า
smart city
Smart
ที่เราจะเข้าไปอยู่ ที่เราจะเข้าไปสร้าง เราจะเข้าไปก่อทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในระยะยาวยังมีความสุขได้ยังไงใช่ครับ
ยั่งยืนยังไงด้วยเห็นพูดถึงresilience เนี่ยผมเห็นมีคู่มือหรือมีอุปกรณ์
ครับ
เนี่ยน่าสนใจมากเลย
<laughs> ครับเป็น toolkit อันใหม่
Toolkits
จากงานวิจัยครับ
เป็นกล่องเครื่องมือ
ใช่ครับจริงๆ
มันคืออะไรมันคือ resilience แน่นอนมันคือยั่งยืน
Resilient for Property Development เนี่ยก็คือว่าเรารู้แล้วแหละว่า
อืม
natural disaster เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยกว่าแต่ก่อนเยอะ ใน 40 ปีที่แล้วเนี่ยทั่วโลกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น
อืม
300 ครั้ง
ครับ
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยน่าจะ 900 ครั้งต่อปี
โอ้ โอ้โห
คือวันนึงเกิด 3 ครั้ง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีให้โครงการที่เราสร้างเนี่ยลงทุนเป็นแสนกว่าล้านเนี่ย
อืม
มีความสุขไประยะยาว แล้วแถมประกัน
อืม
30 ปีอีก
เออครับ
ฉะนั้นเราก็เลยทำ framework นี้ขึ้นมานี่เพิ่งออกมาร้อนๆเลยฮะ
ครับ เออ
พองๆเลยฮะ
เออพองๆเลยแล้วนะ
ก็คือเราบอกเลยว่าจริงๆแล้ว
อืม
resiliency เนี่ย
มันมี
มันไม่เหมือน sustainability นะ
อ่าฮะ
sustainability เราจะบอกว่าเราจะย้อนกลับไปสู่ความสมดุลได้
ครับ
resiliency บอกว่าเราต้องอยู่การเปลี่ยนแปลงให้ได้
resilience เนี่ยผมพยายามหาภาษาไทยที่จะมาแปลตรงตัวมันก็ยาก
ยาก
แต่ผมมีคำหนึ่งพลังดึงดัง
พลังถึงหนังเหมือนรูปนี้
คือมันอ่าเออเออเออเหมือนกันมันต้องเต้นกลับได้
ใช่ใช่การปรับตัวให้อยู่รอด
ถ้าคุณล้มลุกล้มลุก เออ
และดีขึ้นได้หรือไม่นะครับ
เออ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 
ก็เนี่ยก็คือเราจะบอกว่ามันต่างกันนะ เพราะฉะนั้นบางทีคนบอกว่าทำ sustainability แล้ว
อืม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 
แต่ถ้าไม่มี resiliency you deal กับ risk ไม่ได้
ไม่ได้ก็ความเสี่ยงมันมากขึ้นทุกวัน
ไม่ได้ ความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันเฉพาะเจาะจงกับพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับอืมฉะนั้นเป็นหัวข้ออะไรบ้างไอ้
นะครับ เราก็จะบอกเลยครับว่า resilience จะโฟกัสใน
resilience
framework นี้นะฮะโฟกัสกับ ช็อคกับ stress ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นมี 3ขา
อืม ช็อกอ่ะมีช็อกอะไรบ้าง
เราจะมี 3 ขาเลยครับว่า
มี stress ครับ
ด้านที่ 1 คือ nature and environment คือสิ่งแวดล้อมเนี่ยธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ
ด้านที่ 2 คือ living infrastructure ต่างๆทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขนะครับ
อืม อืม
อันที่ 3 คือ society and economy
สังคมแล้วก็เศรษฐกิจต้องไปด้วย
ใช่ฉะนั้น 3 ขานี้เนี่ยทำให้โครงการที่เราพัฒนาหรือเมืองเราพัฒนาเนี่ยอยู่รอดได้อย่างไรนะครับ เราจะบอกเลยครับว่า
อืม
nature environment เนี่ยมีแค่ไม่กี่กลุ่มนะ
อืม
ที่ทำให้เราพัง
ครับ
มีไม่กี่กลุ่มเท่านั้น ก็จะง่ายเลยว่า environmental degradation เนี่ยบอกเลยครับว่า
เราจะบอกเลยใช่ไหมปัจจัยเสี่ยง
ปัจจัยเสี่ยงเนี่ย
อืม
ของ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
อืม
ประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
อืม อ๋ออันนี้เน้นเฉพาะอสังหาริมทรัพย์
แล้วจริงๆแล้วบริคนทำบัตรนี่ของประเทศไทย
และในประเทศไทย
จริงๆมีแค่ไม่กี่ issue น้อยกว่า 50 issue ครับ
อืม
ถ้าเราไม่มี framework นี้เราจะคิดไปเรื่อยฮะเป็นร้อยๆเรื่อง
ใช่ เออฮะ
แล้วก็ลงทุนมหาศาลกับเรื่องที่อาจจะไม่ใช่
อ๋อใช่ใช่เอาเฉพาะที่มันคือปัญหาจริงๆ
จำเป็น อันนี้คือโอ้โหแบบกลั่นออกมาอย่าไปเดา
อย่าไปเดา อืม
มันมีอยู่ 44 issue
อืม
และแต่ละ issue เนี่ยก็อยู่ใน 3 pillar นั่นแหละ
ครับ
อยู่ก็ไปดิว
เออ
ล่วงหน้า
อืมอืม
อย่างเช่นบาง issue เราสร้างโครงการขนาดใหญ่มากๆ
ครับ
แล้วบางคนอาจจะไม่ได้สนใจการทำ community relations
อืม ชุมชนนะ
ชุมชน เราเข้าไป gentrify ชุมชน หรือทำให้ชุมชนนั้นกลายเป็น
อือ
gentrify นี่คือทำให้อยู่ไป
อยู่อย่าง
คนรวยอยู่กันหมด
อ่า
คนรวยต้องไม่มีที่อยู่
เออ
อย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง
อืม
มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาเสียปัญหากับ neighbor ต่างๆขึ้นมา gentrification เป็นหนึ่งใน
อืม
สิ่งที่ประเทศไทยต้องระวังในการพัฒนาโครงการ
อืม คือคนวัยต่างๆเลย
คือคนที่มีฐานะต่างๆกัน
ฐานะต่างๆที่ต้องอยู่ด้วยกันนะ
ฐานะต่างๆกันที่อยู่ด้วยกัน คือจะให้คนรวยไปอยู่หมด
อืม
แล้ว neighborhood นั้นจะเป็นยังไงแล้วคน
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ความเหลื่อมล้ำก็ยิ่งชัดเจน
ชัดเจน แล้วคนที่รายได้น้อยจะอยู่ไกล ต้องเดินทางมาทำงาน เขาก็เสียค่าเดินทางมหาศาล
ถูกต้อง
สุดท้ายก็เป็นความ
แล้วต้องอยู่ร่วมกันตลอดเวลาเพราะทุกคนต้องอาศัยซึ่งกันและกัน
ใช่ ใช่ นี่ก็เป็นปัญหาที่เราก็จะไฮไลท์เอาไว้
อ่าฮะ
แล้วมีหลายโครงการครับที่ไม่ได้สนใจประเด็นเหล่านี้
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม ก็เลยเจ๊งลำบากมีปัญหา
ลำบากมีปัญหากับ neighbor คนนู้นคนใช่โวยวายนั้น
เสียงโวยวายขึ้นมาอืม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 
สิ่งเหล่านี้ฮะหรือว่าปัญหาที่บอกว่า salt water intrusion
อืมน้ำเค็ม
ก็คือว่าน้ำเค็มมาใต้ดิน ทุกคนต้องทำ landscape ถูกไหมฮะ
ใช่
ทุกโครงการ 10-20%ถูก
อืม
require by law ก็ว่ากันไปแล้วแต่ขนาด
อืม ขุดลงไป
คุณไปเจอน้ำเค็ม
น้ำ น้ำเค็ม
คุณต้องเปลี่ยนต้นไม้ตลอดเวลา
โอ
ฉะนั้นบางพื้นที่ต้องระวังเรื่อง
้
salt water intrusion
อื มอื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 ม
เช่นถ้าเราอยู่ใกล้ๆ กรุงเทพ
ครับ
นนทบุรีเหล่านี้เตรียมแล้วฮะ
เจอแน่
เจอแน่ ถ้าไม่เตรียมก็จะปลูกต้นไม้แบบปกติ
ครับ
ไปซื้อมาเอาลงตาม Landscape Architect
ดูสวยดูดี
สุดท้ายแป๊บเดียว
ย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึงปี
maintenance สูงมาก
มาแล้วแล้วก็โวยวายได้ไงเขาบอกเจ้าของก็หายไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
คุณมีเขาเรียกอะไรอ่ะ คณะกรรมการบริหารกลางกรรมการกลางใช่ไหม
นิติบุคคล
นิติบุคคลคุณก็ไปทะเลาะกัน
<laughs> ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันในนี้บอกคนเขาคน
ใช่
developer เขาทิ้งแล้วนี่เขาจบแล้วนี่
ใช่ครับ
ยุ่งไปเลย
ใช่ ยุ่ง
อืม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 
ครับอันนี้คือสิ่งที่เราเชื่อว่าจะช่วยให้มีทำหน้าที่สองด้านหนึ่งคือลดความเสี่ยง
ครับ
ที่เราต้องไปเจออีกอันหนึ่งคืออย่างนี้ฮะ
อืม
พอเราเจอปัญหา แล้วเราจะพบว่า เอ๊ะ เราแก้ไม่ได้
อืม
ตั้งคำถามว่ามีใครแก้ได้บ้าง
เออ
นี่ขยาย network แล้วนะฮะ
ขยายเนี่ย
เราจะเริ่ม shop around
อืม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 
แล้วก็หามาที่มาถึงจุดที่ เอ๊ะ shop around แล้วไม่มี
เออเออไม่มีทำไง
ตรงนี้แหละที่ RISC จะเข้าไปทำวิจัย
สร้างขึ้นมา
เข้าไปลงทุนวิจัยนั้น
วิจัย
RISC จะไม่ลงทุนวิจัยสเปะสปะ
อ่า
ที่ไป reinvent the wheel ใช่ไหมที่ไปซื้อมาได้เนี่ยไม่ต้องทำแล้ว
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
เราลงทุนในสิ่งที่
ไอ้ที่ขาดแคลนอยู่แล้วอาจจะต้องสร้างใหม่
ใช่ใช่นั้นมาทำหน้าที่ทั้งสองด้านเลยพร้อมๆกันคือ
อื ม
ลดความเสี่ยงด้วยแล้วก็ expand
ครับ
innovation
ครับ
ในการทำ research ต่าง
ที่ทำนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะของ MQDC
ๆ ครับ
ไม่ใช่เฉพาะโครงการในเครือ
ไม่ใช่ครับ
ทำให้
อันนี้คือสอนได้เลยฮะ
ทั้งวงการนี้เพื่ออะไร
ก็เหมือนที่
วงการทั้งหมดได้ประโยชน์ด้วยถ้าได้ข้อมูล
ได้ประโยชน์
เพื่ออะไร
ใช่ แล้วลด cost ด้วย
แล้วนี่คู่แข่ งด้วยนะที่ก็จะได้ประโยชน์ด้วย
เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับว่าคำว่าคู่แข่งเนี่ยไม่เคยเป็นคำที่เราใช้ใน MQDC เลยครับ
ทำไมอ่ะ
เราจะเรียกว่าเขาเป็น peers
เพีย
peers เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมอาชีพ
เพื่อนร่วมอาชีพ
ฉะนั้นเวลาเรามีสิ่งเหล่านี้เราก็จะเอาไปแจก
เออ จะไปแชร์
เอาไปให้ไปแชร์
แบ่งปัน
มาประชุมกันมีระดมเพราะฉะนั้น MQDC จะเป็นเหมือนกับทำมองว่าเออโลกนี้จะเมืองนี้จะดีขึ้นอีกยังไงนะเออถ้าตึกนั้นเขาเป็นแบบอย่างนี้ได้เขาเรียนรู้ตึกนี้ตึกนั้น
ช่วยกันยังไง
ถ้าทุกคนทำตรงนี้ก็จะน่าอยู่มากขึ้น
แล้วก็เราก็มีเราเจอประสบการณ์เราก็จะแบ่งปันกับยูนะจะได้ไม่ต้องทำซ้ำซาก
ใช่ ผมไปดูไบมาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว
เออ ครับ
ชื่อ International Property Shows
อ๋อเออระดับโลกเลยเหรอ
เขาไม่ได้ขายโครงการแปลกมาก
เขาไม่ขายเขาไปทำ
คือเราไปก็ขายโครงการขายโครงการใช่ไหมครับโครงการมีโครงการขาย
เออใช่ใช่ใช่เออ
ผมไปดูบูธของกรีซ
อืม
แล้วเป็นโครงการอสังหาเนี่ยไปขายโครงการเขาเขียนว่า investing in Greece
Investing in Greece คือภาพรวมเลยนะ
แต่จริงๆแล้วคือขายโครงการนั่นแหละ
ทั้งประเทศ
แต่เขามองว่าถ้ากรีซไม่ดี คนไม่มาซื้อโครงการเขาแน่
เออใช่ใช่อืม
สเปนทำแบบเดียวกัน
ครับ ต้องขายตัวประเทศ
เพราะผมเลยเริ่ม ต้องขายประเทศฉะนั้นถ้าประเทศทำ branding เสียเสียทั้งประเทศ
ใครก็จะมาใครจะมา
ฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศที่แบบโอ้โหน่าอยู่จังเลย
เออ น่าอยู่ใช่ branding ดีเออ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 
อยากอยู่จังเลยใช่ครับ เราไปเจอทีมที่มาจากบาหลี
อืม
เขา ทำอสังหาใหญ่โตริมทะเลนู่นนี่นั่น
อืม ใช่
แต่พูดเลยว่า settling in Bali
อ๋อทั้งบาหลีทั้งเกาะ
เขาขายบาหลีแล้วเดี๋ยวกู
อ๋ออืม
you จะมาอยากอยู่บาหลีก็จะ
จะมาหาเรา
มี option ใช่ใช่
จะมาหาเราอ๋อเอออันนี้เป็น
พ้นความฉลาดมากการเป็น lesson learn ของผมเลยว่า
ถูก แล้วเราต้องปรับยุทธศาสตร์เราอย่างไงเมื่อเห็น
โอ้ตอนนี้คือทีมงานขายเราก็จะรู้แล้วครับว่าเราต้องช่วยประเทศไทยจริงๆ ที่เราพูดกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่น
ต้อง
ๆ แล้วนะ
อ่า
ประเทศไทยถ้าไม่สวยงาม ถ้าไม่สะอาด
อืม อืมอืมอืม
ถ้ามีแต่ pollution ตอนนี้เชียงใหม่เจอปัญหาเยอะคือ
อืม อ๋อใช่ไง
คนไม่ไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงนี้
ใช่ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าจะขายอสังหาริมทรัพย์ได้เลยที่เชียงใหม่
ไม่ต้องคิดเลย retirement ทางเหนือเชียงรายเชียงใหม่เนี่ย
ไม่ได้เลยโรงแรมก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้ เหนื่อยเหนื่อยมาก
อืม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 
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือทุกคนก็บอกว่า โอ้ที่ไหนล่ะ
อืม
หนึ่งใน study
ครับ
พวก disaster map ทั้งหลายเนี่ยครับ ดูเลยครับว่า air pollution PM 2.5 ที่ไหนเยอะ
อื
ก็จะเป็น red zone ที่เท่าไหนที่มีน้ำท่วมเยอะ
ม
red zone มันจะเหลืออยู่ไม่กี่จังหวัดใน
โอ้ โอ้
ประเทศไทยที่ควรจะซื้อที่ดินแล้ว settle
อืมอืมอืมอันนี้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเราจริงๆนะ
ใช่
เอาตัวรอดคนเดียวไม่รอด
ไม่รอด
ไม่รอด
ยังไงก็ไม่รอด แล้วผมคิดว่าต้องรักกัน
ถ้าประเทศไม่รอดคุณไม่รอด
ใช่
ถ้า โลกใบนี้ไม่รอดคุณก็ไม่รอดใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกใช่ไหม
ใช่
no customer on a dead planet
<laughs> No customer on a dead planet
no customer on a dead planet เหมือนกันเออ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 
เหมือนกัน No customer in the polluted Thailand
โอ้ใช่เลยอืมฉะนั้นนี่เป็นภารกิจหลักของ
ไม่มี ไม่มี
risk เลยนะต่อไปนี้
ของ risk ใช่
เรื่อง innovation เรื่อง
หลัก แต่มันสนุกครับ
สนุกสนุกมาก
คือมันเห็นภาพเลยว่าเออเรารู้เรามี purpose มีเป้าหมายที่เราต้องทำอะไร
ใช่
และกฎระเบียบต่างๆที่มันแก้ช้าเนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นเลยว่าเออเรื่องนี้มันเป็นอย่างเช่น เราอยากจะจัดการเรื่องขยะ
ครับโอ้เรื่องใหญ่
ของโครงการทุกโครงการ
ใช่ใช่
ที่เราเข้าไปพัฒนาแล้วโครงการ MQDC ก็ไม่ใช่เล็ก ๆ นะฮะ
เออ
อยู่กันทีแบบ
อืม
2,000 ยูนิตคน 5
เออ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 
5 6,000 คนหมื่นคนเนี่ยมันไม่เล็ก
อืมอืมอืม ครับ
แต่ละวันเนี่ยขยะมันก็เยอะ
ครับ
เรามีinitiative หนึ่งฮะจัดการขยะของตัวเอง
ตัวเองแต่ละบ้าน
เหมือนเราทำบำบัดน้ำเองก่อนส่งเข้าท่อสาธารณะ
ทุกทุกทุกบ้าน
ทุกบ้านต้องจัดการเองให้ได้
อืม
โครงการจัดการเองให้ได้
ถูกต้อง
ติดกฎระเบียบ
ก็ระเบียบของใคร
ของภาครัฐ
ภาครัฐใช่ไหมคือ
ใช่ คือกฎระเบียบโรงงาน
อ๋อ
คือเราตั้งโรงงานในการจัดการขยะไม่ได้ ทั้งที่เรามีเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนกันในอดีตแล้วแต่ผิดกฎหมายข้อที่แบบใช่
ไม่ได้ เออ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  ผิดกฎหมายเขาเออแล้วยังไง
สุดท้ายก็ทำไม่ได้ครับ ก็ต้อง
เออ
มาแบ่งขยะมาคัดแยกนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องส่งออกส่งออก แทนที่จะจัดการกับมันได้
น่านั่นสิ
อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะผมคิดว่าหลาย
อืม
ๆ อย่างเนี่ยเราจะเริ่มเห็นครับว่าพอเราลงทุนการวิจัย
ครับ
ทำการก่อสร้างต่างๆเรารู้จุดอ่อนต่างๆ
เรารู้จุดอ่อนอยู่ตรงไหนแล้ว
แล้วก็พยายามจะแก้ภายในให้ได้ดีที่สุด
ครับ แล้วเราก็อาจจะไปขอเสนอแก้กฎหมาย
ใช่ครับ ใช่ใช่
เพื่อที่จะให้ทุกบ้านสามารถทำเองได้แล้วก็ชุมชนนี้ก็จะสามารถมีโรงงานที่จะมาจัดการ
ใช่ ใช่ใช่โอ้ยงานวิจัยหลายอันนะ
กับเรื่องขยะได้
เช่น เอ๊ robot แบบไหนนะจะช่วยลูกบ้านเนี่ยแยกขยะหลับหูหลับตาทิ้งไปเหอะ เดี๋ยวจะมี robot ช่วยแยก
เออเดี๋ยวจะมา
เราคิดถึงตรงนั้นเลย
คิดอย่างนั้นเลยนะ คิดแบบคนขี้เกียจเลยนะ
คิดแบบคนขี้เกียจที่สุด แล้วก็สังคมผู้สูงอายุกำลังมา
<laughs> ใช่ไง
เขาจะมานั่งแยกก็คงจะลำบากอายุมากขึ้น
ไม่ไหวไม่ไหวบอกฉันทิ้งตรงนี้แล้วก็ฉันกด robot ไปเก็บขยะให้ฉัน
ใช่ใช่แต่เรื่องยากครับ
เออ
เซ็นเซอร์ต่างด้วยความที่ เรียกว่าชีวิตพวกเราเนี่ย
เออ
ไม่ค่อยชอบใช้ของซ้ำๆ
ใช่
ฉะนั้นเราจะมีของแบบเดียวกันหลายยี่ห้อ
อืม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 
ขวดใส่ของชนิดเดียวกันแต่หลาย shape
อ่า
ทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยเข้าใจได้ไม่หมดสักที
อืม
ตอนนี้ AI มาแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมามองว่า
AI มา AI เรียนได้ละ AI
AI จะเรียนรู้แล้วมันจะช่วยเราได้ขนาดไหน นี่คือขั้นตอนต่อไปที่เรากำลัง explore นี่
ต้องอืม
มันเป็นงานวิจัยแบบนี้ครับทำให้เราตอบคำถามที่ basic
ใช่
ด้วยเทคโนโลยีได้ไหม
ถูกต้อง
แล้ววิธีไหนเทคโนโลยีพร้อมหรือยัง
เอาละเมื่อเราพูดถึง MQDC Standard เราก็พูดถึงว่า
ครับ
Forestier เนี่ยผมมาตรวจสอบหลายครั้งโอ้โหขึ้นมาอย่างรวดเร็วเห็นบอกว่าพร้อมนะให้คนอย่า
ใช่ แล้วก็สวยนี่ก็ที่ Forestier ใช่ไหม
นี่ไง
<laughs> นี่ก็สวยงาม
เหลือเชื่อเลยหลายปีก่อนที่ผมมาใหม่ๆนี่ยังไม่เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้นไม้ก็ขึ้นอย่างรวดเร็ว
ใช่
ตอนนี้เห็นบอกว่าคนเริ่มจะเข้ามาอยู่ได้แล้วเหรอ
เริ่มร่วม move in แล้วครับ ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะต้อนรับแล้วก็ตามเป้า
move in แล้วเหรอ โอ้โห อันไหนก่อนโครงการไหนเข้ามาได้ก่อน
ก็ Wisdom ตอนนี้ Aspen Tree อยู่ข้างหลังก็พร้อมปีนี้เช่นกันนะครับ
อ่า โอ
High Care นะครับก็
้ อืมอืม
ทุกโครงการปีนี้เนี่ยก็จะเตรียมพร้อมรับทุกท่านที่มาเป็นส่วนหนึ่งของ Community of Forestiers ครับ
อืม ภายใต้มาตรฐาน MQDC ด้วยทั้งหมดนี้อืม
ใช่เราดูแลทุกโครงการนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เดี่ยว
อืมครับ
หรือว่าคอนโดมิเนียมนะครับ
อืม
การประกันเหมือนกันหมดนะครับ
เหมือนกันหมดเลยทุกบ้านทุกหน่วยทุก unit ลูกค้าทุกคน
เหมือนกันหมดเลยใช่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 เพียงแต่ว่าณตอนที่เราประกันจะเริ่มวันไหน คือวันที่ท่าน
ครับ
move in ในบ้านเนี่ยก็จะเริ่มณวันนั้น
อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับ ส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยก็จะเริ่มวันที่มีนิติบุคคล
อ๋อครับ
ก็จะเริ่มวันนั้น
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
ฉะนั้นหลังจากที่ฝ่าฟันโควิดมาฝ่าฟันอุปสรรคมาแถวนี้เนี่ย ทดสอบอย่างหนึ่งที่ผมให้ทดสอบคือสองเรื่องฝุ่นกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยดูเหมือนว่าที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ย ถูกทดสอบได้อย่างดีเลยนะ
ได้อย่างดี
ธรรมชาติทดสอบเราเลยนะ
ทดสอบผ่านมาได้ตลอด
พอใจไหม พอใจไหม
ตอนนี้คือเราเนี่ยรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำครับว่า
อืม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 
เรา ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
การก่อสร้างก็ไม่เคยหยุด
อืมอืม
นะครับตามเป้าไปที่เราวางแผนไว้ทุกอย่างนะครับ
อืม
ต้นไม้ก็โอ้โห
โอ้ขึ้นอย่าง
เรากลัวมากตอนที่ทำโครงการตอนที่วางแผนเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าณวันที่เราปลูกจากเมล็ด
ครับ อืม อืม
จนมาถึงวันที่ลูกค้าลูกบ้านจะเข้ามาอยู่เนี่ย
อืมอืม
พอทุกคนมาดูก็จะถามว่า จริงเหรอ
จริงเหรออืม
นี่มันไม่ได้มีอยู่แล้วเหรอ
<laughs> ใช่
ทุกคนจะถามผมแบบนี้ผมก็โอ้โหผมภูมิใจมากว่าเออมันจริงนี่คือของจริงไปเดินดูได้
<laughs> จริงจริงใช่ถูกต้องถูกต้องเพราะตอนที่ผมมาใหม่ๆก็โล้นโล้นหมดเลยไม่มีอะไรเลยนะครับอืม
ครับครับ ใช่ใช่เราได้กล้าทำสิ่งเหล่านี้ครับ
อืม แล้วก็แน่นอนว่าจะเป็น เมืองใหม่ในป่าในเมืองที่จะเป็น จุดเด่น และก็สิ่งที่พูดถึงทั้งหมดเนี่ยมันต้องพิสูจน์ด้วยของจริง ย้ายเข้ามาแล้วก็จะได้เห็น
ใช่
ว่าความพยายามทั้งหลายแหล่ความมุ่งมั่น ความประณีตเนี่ยที่ผม
ครับ
คิดว่าเออ ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ลงทุนขนาดนี้เลย
เราอยากให้คนมีความสุขฮะ
เออ
อยากให้เขารู้สึกว่า well being ของเขาเนี่ย
อืมอืม
ถูกคิดอย่างละเอียดแยบยลแล้วก็ scientific base
อืม อืม อืมอืม
ไม่อยากให้คิดว่าเราเป็น intuition
ถูกต้อง
แล้วก็ทำเพื่อรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยมันดีไม่
อืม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 
แสงที่ใส่เข้าไปอุณหภูมิของแสง
อืม อืมอืมอืม
วัสดุที่ใช้ต่างๆเนี่ย
อืม
ไม่ปล่อยสารไอระเหยนะมี
อืมอืม
ทุกอย่างเนี่ยเราถูกอยู่ใน standard หมดเลยเพราะผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่
อืมอืม อืม
เราอยากให้ทุกคนได้ประสบการณ์ที่อยู่อย่างมีความสุขครับ
ครับ ครับนี่ถือว่าเป็นการนับหนึ่งและสำหรับโครงการ Forestier
ครับ
แล้วก็นี่คือคนที่อยู่หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังที่บอกมาตรฐานมันต้องได้ระดับนี้
ครับ
นี่ครับวันนี้มาเจอกับดร.สิงห์ได้ความรู้ใหม่อีกแล้วได้แรงบันดาลใจด้วยได้วิธีคิดด้วยว่าเนี่ยเราจะต้องทำอะไรคำว่า standard MQDC standard ผมคิดต่อไปถึง national standards ที่จะเป็นมาตรฐานของประเทศชาติ อย่างที่ดร.สิงห์บอกครับ ถ้าเราไม่ ทำให้ประเทศทั้งประเทศดีขึ้น สังคมทั้งหมดดีขึ้น เราอย่าหวังเลยครับว่าเราจะทำธุรกิจหรือชีวิตเราจะมีความสุขได้ ดังนั้นมันต้องมองภาพใหญ่ สร้างชุมชนสร้างประเทศเราดีขึ้นแล้ว ทุกคนทุกอาชีพก็จะดีขึ้นตามลำดับ วันนี้ขอบคุณมากครับดร.
ครับขอบคุณครับ
สิงห์ครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.